ทำไมเจ้าดูเป็นกังวล
อาจารย์ สิทธัตถะนั่งสมาธิมาสองวันแล้ว เขาไม่กินหรือดื่มอะไรเลย ถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรจะทำยังไง
เขาไม่เป็นไรหรอก สิทธัตถะกำหนดลมหายใจของเขา เขาบรรลุถึงการทำสมาธิขั้นสูง ที่ที่ กายกรรมถูกทิ้ง เอาไว้เบื้องหลัง อาหารของเขา คือความสุขภายใน ไม่ใช่ง่ายที่จะบรรลุ ถึงขั้นที่สิทธัตถะทำได้ เจ้าไม่ต้องห่วงหรอก
อ๋อ
ไป ไปพักผ่อนเถอะ เจ้านั่งสมาธิอยู่สองวันเต็มๆ
ข้าข้าไม่รู้เวลาเลยท่านอาจารย์ ครั้งนี้ ครั้งนี้ข้าสัมผัสแสงที่เบา เหมือน ขนนกอยู่ไกลๆล่องลอย ไปใต้ท้องฟ้าสีคราม ตอนแรกมันดูเหมือนนก แล้วเหมือนเมฆที่ข้ายกให้สูงขึ้น แล้วข้าก็ค่อยๆไม่รู้สึกตัวเอง ข้ารู้สึก เหมือนข้าน่ะเป็นต้นไม้ ตั้งอยู่บนพื้นดิน แต่แขนสองข้างของข้ายืดยาวออกไป
จริงเหรอ แล้วไง
แล้วข้าก็พบกับความว่างเปล่าอย่างสิ้นเชิง แล้ว ข้า ข้าก็รู้สึกสงบมากล่ะ เหมือนมีลำธารแห่งความสงบ และข้ารู้สึกปิติที่พบกับความสงบเยือกเย็นเช่นนั้น ข้ารู้สึกได้เช่นนั้น
บัดนี้ไม่มีความแตกต่างระหว่างเจ้ากับข้าเลย
ไม่หรอกอาจารย์
ข้าใช้เวลาเจ็ดสิบปีเพื่อเข้าถึงฌานขั้นนี้ แต่เจ้านะ ใช้เวลาแค่สองเดือน ข้าชื่นชมจริงๆ
ไม่หรอกอาจารย์ ข้าไม่อาจเทียบท่านได้นะไม่ได้เลย ใจของข้าสงบ ต่อเมื่อนั่งสมาธิ แต่เมื่อออกจากสมาธิแล้ว ก็พบความกระวนกระวายและเจ็บปวด ความสงบในใจ ฉายความเจ็บปวดความทุกข์ และความกระวนกระวายในใจของข้า ท่านอาจารย์ ช่วยแนะทางกำจัดความเจ็บปวดให้ข้าด้วยเถิด
ข้าให้ความรู้ทั้งหมดแล้ว ไม่มีเหลือแล้ว ภาชนะข้าว่างเปล่า ข้าไม่มีอะไร จะให้เจ้าอีกแล้ว ข้าเริ่มแก่แล้วล่ะ หวังอย่างยิ่งว่า เจ้าจะรับช่วงดูแลอาสมนี้ต่อจากข้า
ข้าเหรออาจารย์
ใช่แล้วสิทธัตถะ ด้านความรู้เจ้าทัดเทียมกับข้า จงจุดตะเกียงดวงใหม่ด้วยความรู้ของเจ้า
อาจารย์ ท่านเห็นคุณค่าของข้า แต่ข้าขอเวลาเพื่อคิดเรื่องนี้ก่อน
อืม ตกลง ลองคิดดู ข้าจะรอฟังคำตอบจากเจ้า
คารวะท่านอาจารย์ ธรรมชาติของไฟช่างดีนะ มันให้ความร้อนแก่คนที่ตัวสั่นเพราะหนาว มันปรุงอาหารให้คนที่หิวโหย แต่ถ้าไฟถูกจำกัดอยู่ในบ้านหลังเดียว เพื่อช่วยเหลือครอบครัวเดียว ไฟจะทิ้งให้คนนับล้านอยู่ในความมืดและเจ็บปวดอย่างนั้นหรือ ข้าเคารพคำสั่งของอาจารย์ก็จริง แต่ว่าข้าถอยหลังไม่ได้ ระดับการฝึกจิตวิญญาณที่ข้าบรรลุ ข้าต้องไปต่อทางเดินให้ไกลขึ้นไปอีก ข้าต้องหาหนทางเพื่อหลุดพ้นจากวัฏจักรของชีวิต
อาจารย์สิทธัตถะไม่ได้อยู่ในอาสมเขาคงไม่ได้ทิ้งเราใช่ไหม
สิทธัตถะไม่ต้องขออนุญาตใครอีกแล้ว แต่ข้าเชื่อว่า เขาจะไปโดยบอกกล่าวแน่
สิทธัตถะไม่ได้ไปไหน นั่นไง
อ๋อ
เขากำลังฝึกกำหนดลมหายใจใต้น้ำ
สิทธัตถะนึกว่าเจ้าไปแล้วซะอีก
เจ้าคนเดียวที่จะสานต่อการเดินทางของจิตวิญญาณต่อจากข้าได้ จงรับช่วงอาสมนี้เถิด
ท่านมีความรักให้ข้ามากเหลือเกิน แต่ข้ามีสิ่งอื่นในใจ
พูดสิ บอกมาเลยไม่ต้องลังเล
อาจารย์ ข้าอยากออกจากอาสม ข้าซาบซึ้งที่มีอาจารย์อย่างท่าน ท่านไม่ถามว่าทำไมข้าพูดแบบนี้
อืมข้าสำเร็จความรู้ของการเข้าฌานขั้นเจ็ด ข้าชำนาญมันอย่างดี ซึ่งข้าได้ถ่ายทอดความรู้ของข้าให้เจ้า ใจที่ส่องสว่างของเจ้าต้องไปไกลกว่านี้ ถึงฌานขั้นที่แปดและอาจไปได้ไกลกว่านั้น
อาจารย์ งั้นท่านช่วยแนะนำข้าทีเถิด ใครกันที่สามารถจะสอนข้าให้เข้าถึงฌานขั้นที่แปดได้
เจ้าต้องเดินทางไปที่แคว้นมคธ อุทกดาบสปุตตมหามุนี จะช่วยเจ้าในการเดินทางสู่ เส้นทางของจิตวิญญาณ
อาจารย์ หากข้าทำสำเร็จตามนั้นแล้วก็ข้าจะ จะกลับมาบอกท่านแน่นอน
อืม ข้าจะรอเวลานั้น ถ้าข้า ยังไม่สิ้นอายุไข
ท่าน ท่านจะทำอะไรนะท่านอาจารย์
เอาทรายที่เท้าเขามาป้ายหน้าผากนะสิ อาจไม่มีโอกาสอีกแล้วในชาตินี้ ไม่มีเลย มหาบุรุษแห่งยุคกำลังจะไป ผ่านมาหลายยุคสมัย ถึงมีคนอย่างเขากลับชาติมาเกิดสักครั้ง มาทำให้โลก เกิดศรัทธาและผาสุก